ครับเวลาไปโรงเรียนมีความสุขไหมครับ
ชุก
อ๋อแล้วชอบไหมครับ
ชอบ
อ๋อแล้วที่โรงเรียนมีใครบ้างนะครับ
เช
อ๋อแล้วมีใครอีกครับ มี
ชอบ
อ๋อแล้วมีใครอีกครับ ซู
ย่า
อ๋อแล้วน้องรักเพื่อนไหมครับ
ฮะ
น้องรักเพื่อนไหม รักไหม
รักอ้วน
อ๋อรักเพื่อนถ้าน้องรักเพื่อนน้องต้องแบ่งของให้เพื่อนนะ
ให้
ครับแล้วน้องต้องแบ่งจริงๆนะ
ขอ
เวลาจะเอาของเพื่อนก็ขอ ห้ามแย่งเนาะ
ขอ
ใช่ครับลูกต้องขออย่างนี้นะแล้วถ้าเพื่อนให้เราต้องทำยังไง ถ้าเพื่อนให้เราต้องทำยังไง พอเพื่อนให้ของปุ๊บ พอเพื่อนให้ของเราทำยังไง ขอบคุณ
ครับ
ใช่ นะ หอมแม่หน่อย หอมแม่หอมพ่อด้วยหอมพ่อหอมพ่อ จึ๊กกือ โอ้หอมแก้มโอ้จะหอมแก้มโอ้ ขอบคุณครับ โอ้ ไปหอมพ่อไป